สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท NNT Organize นะคะ วันนี้ค่ะ เฟิร์สพามาอยู่ที่ย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าได้ติดต่อเรามาให้มาทำงาน ฉีดพีโฟมใส่ใต้พื้นบ้านนะคะ เนื่องจากลูกค้าได้ประสบปัญหาบ้านทรุดตัวนะคะ มีโพรงใต้พื้นบ้านค่ะทำให้สัตว์ต่างๆนะคะ เช่นหนูนะคะ เข้ามาอาศัยอยู่ใต้พื้นบ้านนั่นเองค่ะ และการทำงานในวันนี้จะเป็นยังไงเราติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะและขั้นตอนแรกนะคะ ทีมงานของเราก็จะทำการขุดพื้นที่บริเวณรอบบ้านนะคะ เพื่อสำรวจโพรงก่อนการฉีดพีโฟมใต้พื้นบ้านนั่นเองค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะ ทีมงานของเราก็กำลังเริ่มทำการฉีดพีโฟมใส่ใต้พื้นบ้านกันแล้วนะคะ จากด้านหลังนะคะ ข้อดีของการฉีดพีโฟมนะคะ จะช่วยทำให้ดินนะคะ ไม่สไลด์ตัวลงไปมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ และไม่ให้สัตว์ต่างๆนะคะ เข้ามาอาศัยใต้พื้นบ้านได้นั่นเองค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทีมงานของเราก็จะทำการตัดแต่งพีโฟมนะคะ ให้เรียบเนียนสวยงามก่อนที่จะส่งมอบงานให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ ค่ะ และเป็นยังไงบ้างคะกับผลงานของบริษัทเราในวันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจฉีดพีโฟมใต้พื้นบ้านแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะเฟิร์สต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปของเราต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์สและบริษัท NNT Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ